สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ ThaiChef กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูร้านป๊อปคอร์นไทเชฟนะครับสาขาตลาดสามย่านนะครับโดยป๊อปคอร์นของเรานะครับจะมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสบาร์บีคิวรสเนยนมนะครับรสชีสนะครับไม่ว่ารสชาติไหนก็อร่อยหลากหลายไม่แพ้กันนะครับใครที่อยู่แถวนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่อยากจะเอาผงปรุงรสตราไทเชฟของเรานะครับไปต่อยอดธุรกิจไม่ว่าจะไปโรยไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะครับหมูกระจกนะครับก็สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพในช่วงสถานการณ์แบบนี้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไทเชฟเข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ